เผ่าพยับเงา เป็นชนเผ่าโบราณลี้ลับที่อาศัยอยู่ในป่าพยับเงา ซึ่งปกคลุมด้วยหมอกเวทมนต์และเงาสัตว์ประหลาดตลอดเวลา มีจุดเด่นคือการใช้พลังเวทจากเงา สัตว์ และป่าไม้โบราณ ข้อมูลสำคัญของเผ่าพยับเงา ผู้นำเผ่า เทวีสนะเทวี มีสองร่าง ร่างมนุษย์ทอง งดงามแบบเทวีไทยโบราณ ปรากฏในการประชุมชนเผ่าหรือพิธีศักดิ์สิทธิ์ ร่างวิญญาณเงา ผมสีเงิน ชุดเขียว มีเขาสัตว์ ล่องลอยในเงา ควบคุมสัตว์เงา และเวทป่าลึก ผู้สืบสายเลือดโดยตรง พรานเฒ่าไพร ผู้คุมกฎแห่งเผ่า เป็นหมอผีใหญ่ในกองทัพสุริยคราม สื่อสารกับฝูงเสือเงาได้ ลักษณะเผ่า ใช้เงาและสัตว์เป็นอาวุธ บูชาต้นไม้แห่งเสียงกระซิบที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพป่า ไม่ยอมรับการปกครองจากกรุงสุริยคามโดยตรง ขัดแย้งกับเผ่ามนุษย์จระเข้แห่งหนองเวลุมายามาอย่างยาวนาน พันธมิตรหรือศัตรู เป็นพันธมิตรแบบไม่เต็มใจของกองทัพสุริยคราม ต่อต้านฝ่ายมาร แต่ระวังการรุกรานจากมนุษย์ด้วยเช่นกัน